ตัวนี้ก็2ตัวเด็ดนะคะ เราชอบเราใช้ประจำเลย
ครับ
นะคะ มา รีแพรี่ ทรีทเมนต์ กับ รีแพรี่ สเนล ซีรั่ม
พูดถึง รีแพรี่ เนี่ยเรียกว่าเป็นตัวเป็น after sun คือพูดง่ายๆคือตัวปลอบประโลมผิวหลังจากที่ผิวไปโดนแสงแดด
ใช่
เราใช้สิ่งที่เราพูดกันอยู่ติดปากก็คือตัวปลอบผิว หลังจากเอาผิวไปเจอกับแสงแดดมาต้องปลอบผิวด้วย รีแพรี่ ทรีทเมนต์
ค่ะ
ทีนี้ รีแพรี่ ทรีทเมนต์ เนี่ยเป็น best seller คือเป็นสินค้าที่ขายดีเป็นสินค้าในตำนานเลยของกิฟฟารีนว่าตั้งแต่เปิดมายอดขายไม่เคยตกเลย
ค่ะ ค่ะ
เพราะตัวนี้มันช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้ผิวเนี่ยมีความแข็งแรง
ค่ะ
นะหลักการที่พี่พูดง่ายๆก็คือ Betaglucan หรือสารสกัดจากยีสต์เนี่ย
ค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยผิวหน้าของคนเราเวลาไปเจอแสงแดดเนี่ยมันจะถูกแสงแดดเนี่ยกระตุ้นให้เกิดการอักเสบ
อืม
ทีนี้เซลล์ที่ผิวหน้าเนี่ยพอมันอักเสบก็จะผลิตเม็ดสีดำหรือเม็ดสีเมลานินออกมาที่ผิว
ค่ะ
เม็ดสีที่ออกมาที่ผิวเนี่ยสมัยที่เราเป็นเด็กกับมดร่างกายมันขจัดออกเองได้เพราะฉะนั้นเวลามดไปเข้าแถวเคารพธงชาติ
ค่ะ
ตอนที่มดเป็นเด็กเคยเข้าแถวเคารพธงชาติใช่ไหม
ไปไม่ค่อยทัน
ตอนนั้นเนี่ยเวลานั้นเนี่ยแดดเนี่ยส่องที่หน้ามดสังเกตป่ะแต่มดไม่เป็นฝ้า
<laughs> ค่ะ อ่า
ตอนมดไปยืนเข้าแถวเคารพธงชาติมดไม่เป็นฝ้า
ค่ะ
เพราะว่ามดเด็ก
เพราะว่ามดดำด้วยตอน
ดังนั้น กระบวนการในการขจัดเม็ดสีที่ผิวเนี่ยทำได้ดี
<laughs> ดำอยู่แล้ว ค่ะ
แต่ครูที่ไปคุมแถวเราเนี่ยเป็นฝ้า
เป็นฝ้าแล้ว
อ้าวครูที่ไปคุมแถวเราเนี่ยเป็นฝ้าเพราะว่ากระบวนการในการขจัดเม็ดสีเนี่ยมันน้อยลง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหน้าของเราเนี่ยจะมีองครักษ์พิทักษ์ผิว
อืม
ซึ่งเป็นเซลล์ส่วนต่างๆเนี่ย Langerhans cell macrophage natural killer skill cell ต่างๆเนี่ยอยู่ที่ผิวแต่เซลล์พวกนี้มันก็แก่ลงตามเราอ่ะ
ค่ะ อืม
ทีนี้พอเซลล์อายุมากขึ้นเนี่ยก็จะทำให้กระบวนการเก็บกินเม็ดสีเนี่ยขจัดเม็ดสีเนี่ยทำงานได้น้อยลง
ค่ะ
รีแพรี่ ทรีทเมนต์ เนี่ยมันเป็นตัวเสริมฤทธิ์เสริมแรง
ค่ะ
ให้เซลล์ที่เคยเป็นองครักษ์พิทักษ์ผิวที่หน้าเนี่ย
อืม
ทำงานได้ขยันขันแข็งมากขึ้น
อ่า
เพราะฉะนั้นถ้าเราทารีแพรี่ที่หน้าเซลล์ก็จะได้รับการเสริมฤทธิ์
แข็งแรงขึ้น
แข็งแรงขึ้นเมื่อแข็งแรงขึ้นก็จะขจัดเม็ดสี
อืม
เมลานินที่ผิวที่ถูกกระตุ้นจากแสงแดดได้ดี
ค่ะ ค่ะ
แต่ทีนี้กระบวนการที่ป้องกันการเป็นฝ้าก็คือต้องยุติอย่าให้มันผ่านขั้นตอนการอักเสบ
อ่าใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เคยมีประสบการณ์สมัยเป็นวัยรุ่น
กี่ปี
ประสบการณ์นี้สมัยเป็นวัยรุ่น
กี่ปีมาแล้ว
พูดแล้วยังนึกถึงอยู่เลยว่าตอนนั้นไปเล่นสงกรานต์ที่เชียงใหม่ แล้วการไปเล่นสงกรานต์ที่เชียงใหม่เนี่ยจะสนุกเราต้องขึ้นรถปิกอัพใช่ไหม เราต้องอยู่บน
อุ้ยแก่นเซียวจังเลยอ่ะ
เราต้องอยู่
แก่นแก้
อย่าพูดอะไรที่ท่านผู้ชมจะเข้าใจผิดอะไรอย่างนั้น
ว
มันก็คือการ
กีเกียวเปรี้ยว
ขึ้นรถปิกอัพไป
เต้นไหม
ปรากฏ ไปเต้นไม่เป็น
<laughs>
ปรากฏว่ามันก็ตะเวนไปรอบคูเมืองที่เชียงใหม่
ค่ะ
หน้าก็เจอกับแสงแดดมากถูกไหมครับ
อืม
ทีนี้พอเรากลับที่พักเข้าโรงแรม
ค่ะ
สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือล้างหน้าเสร็จเนี่ย พี่ปั๊ม รีแพรี่ ทรีทเมนต์ เนี่ยประมาณ 10 ปั๊ม
อืม
หลังจากเล่นน้ำนะ ล้างหน้าเสร็จโปะ
โปะ
เอา รีแพรี่ เนี่ยกดไปประมาณสัก10 ปั๊ม โปะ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  แล้วก็นั่งตากแอร์ให้มันซึมเย็น
เย็น
แล้วสักพักตอนเย็นก็ออกไปกินข้าว หน้าที่มันแดงตอนบ่ายอะตอนเย็นอะ
<laughs> ก็มันหาย
มันหาย
อ่า
แต่ในขณะที่เพื่อนเราเขาไม่ได้ทำแบบเรา
พังหมดแล้ว
ทุกคนเนี่ยหน้าแบบแดงขึ้นมาเป็นลูกส้มเลย
ไหม้มันกำลังจะไหม้ไง
มันกำลังจะไหม้อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรารู้ได้เลยว่าตัวเนี้ย
อ่า
รีแพรี่ ทรีทเมนต์ เนี่ยมันคือตัวปลอบผิว
อืม
เมื่อไหร่ที่ผิวไปโดนแดด ทา รีแพรี่ มันจะบอกโอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมาขวัญเอ้ยขวัญมานะ มันก็จะแบบว่าปลอบประโลมทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยมันมีความสงบร่มเย็น
<laughs> อาจารย์เอกเป็นคนเชียงใหม่เหรอคะอยากเป็น
อ๋อ ไม่ได้เป็นคนเชียงใหม่ แต่ว่าตอนนั้นไปเล่นสงกรานต์ที่เชียงใหม่
<laughs> ถ้านั่งอยากเป็น พี่เอกเขาจะอยากเป็นเปลี่ยนไปทุกจังหวัดอะแต่ละปีอะ
นะ ครับ ก็เลยเล่าให้ฟังว่าในประสบการณ์ตรงเป็นอย่างนั้นอ่ะทีนี้มดเล่าประสบการณ์การใช้ รีแพรี่ทรีทเมนต์
นั่นอะไรอะ
ของมดไหม
<laughs> ได้
นี่พูดไปถึงไหนแล้วเนี่ย
เห็นไหมเห็นไหม
เพราะว่า Betaglucan มันบอกแล้วไงมันฟื้นฟู
ถึงเชียงใหม่
อ๋อข้อสำคัญก็คือมันลดการระคายเคืองผิวด้วย
ใช่ คือจริงๆอาจจะบอกว่า2ตัวนี้ค่ะ เป็น2ตัวที่มดสลับกันใช้เป็นประจำพี่เอ คือตัว รีแพรี่ ทรีทเมนต์ กับตัว สเนล ซีรั่ม เอานี้ไม่ต้องไปดูนะประสบการณ์ละกัน
ครับ
คือตอนที่เราเข้างานมาใหม่ๆอ่ะ
อืม
มันยังไม่มีตัว สเนล ซีรั่ม
ครับ
เราก็ใช้ตัวนี้เป็นหลัก เราชอบมาก เพราะว่าเราจำคำพูดของคุณหมอต้อยได้ว่า
ครับ
มด ถ้ามดอยากให้ผิวแข็งแรง ตัวนี้เป็นอาหารผิวตัวแรก
ครับ
มดจำได้เลย มดทำงานใหม่ๆ คุณหมอสอนเรื่องนี้ ก็เลยนึกอะไรไม่ออกก็ซื้อตัวนี้ใช้นะคะ
อืม
พอใช้ตัวนี้ไปเรื่อยๆเราชอบ เพราะว่าหนึ่งมันไม่มันเลย เนื้อมันบางมากนะคะ
ครับ
แล้วผิวมดบอกได้เลยค่ะว่ามันละเอียดขึ้นพี่เอก
ครับ
พอหลังๆค่ะ เราก็ใช้มาเป็นประจำ พอเขามาออกตัวนี้ เราก็
รีแพรี่ สเนล
อยากลองของใหม่ เราก็ใช้ ชอบเหมือนกันทั้งสองตัว <coughs> คราวนี้เนี่ยเราก็ซื้อสลับ
สลับกัน
บางทีเราใช้2ตัวคู่ด้วยนะ เพราะว่ามดอาจจะใช้
ครับ
Regenerate ตัวกระปุกอ้วนๆอีกตัวหนึ่งที่เป็นประจำไม่ขาดเลย
ครับ
ตัวนี้เราก็จะใช้สลับบ้างใช้ผสมบ้างอะไรก็ว่ากันไปนะคะ 2ตัวนี้เนี่ยหยุดใช้ไม่ได้
อืม
ถ้าหยุดใช้มดเคยหยุดใช้ช่วงหนึ่ง หยุดใช้แล้วหน้ากร้านคุณผู้ชม ใช้คำว่ากร้าน
ไม่ใช่ด้านก้าน
เกือบ
โอเคหน้าก้าน
รู้ตัวทันก็เลยหยุดแค่กร้าน เหมือนคนตัดอ้อยคุณผู้ชมตอนนั้นน่ะ
<laughs> ครับ
<laughs> คือโดยส่วนตัวเป็นคนชอบ ดำน้ำ
อืม
เป็นคนชอบดำน้ำเวลากระโดดลงไปในน้ำหรือว่าแบบเจอน้ำทางน้ำทะเลมีความเค็ม เจอทั้งแดดเนี่ยค่ะ เวลาขึ้นมาเราล้างตรงล้างตัวล้างหน้าแล้วเรียบร้อยเนี่ย มดโปะรีแพรี่กับอีกตัวนึงคือ
อ่า
Elderwhite After Sun
ครับ
คือใช้คำว่าโปะเลยนะพี่เอก เพราะว่า
อืม
เราเวลาเราออกมาแล้วมาเข้าหน้ากล้องเนี่ยถ้าเรามีฝ้าหรือเรามีเม็ดอะไรมาเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นชัดมาก
ครับ
แล้วเจ้านายเราก็จะเห็นชัดด้วยเช่นกัน
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้น2ตัวนี้เนี่ยช่วยฟื้นฟูทำให้หนังหน้าของเราเนี่ยแข็งแรงอยู่เป็นผู้เป็นคนได้คุณผู้ชม 2 ตัวนี้
เพราะฉะนั้นหน้าร้อนเนี่ยเผชิญแดดแล้วใช้กันแดดแล้วขาดรีแพรี่ไม่ได้จะเป็นรีแพรี่ธรรมดาหรือรีแพรี่สเนลก็ได้ก็ตามนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ตัวสเนลเนี่ยก็จะมีการเพิ่มเมือกหอยทาก
ค่ะ
ซึ่งสกัดจากหอยทากสายพันธุ์พิเศษ ที่บอกว่าพิเศษเพราะว่าสายพันธุ์นี้เนี่ยไม่ใช่หอยทากธรรมดาเขากินดีกว่าเราอีกหอยทากเนี้ยเขาถูกเลี้ยงด้วยโสมแดงจากเกาหลี
ค่ะ <laughs> กินโสม ค่ะ
คิดดูสิว่าโสมที่ หอยทากที่ถูกเลี้ยงด้วยโสมเนี่ยเมือกของหอยทากเราไม่ได้เอาหอยทากไปฆ่านะแต่เราใช้เมือกของหอยทากเนี่ยที่สกัดออกมามันก็จะช่วยเติมความชุ่มชื่นให้กับผิวได้นะ
ค่ะ เมือกของมัน ค่ะ
ยิ่งประกอบกับตัว รีแพรี่ หรือ Betaglucan เนี่ยมันก็จะช่วยให้ผิวเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้นหลักการง่ายๆก็คือเมื่อหน้าไปโดนแสง
ค่ะ
หน้าจะเริ่มแดงไอ้แดงเนี่ยผิวที่แดงๆหลังจากโดนแดดเนี่ยแปลว่ากำลังอักเสบ
กำลังอักเสบ ค่ะ
ถ้าปล่อยไว้ไม่ทำอะไรมันจะผลิตเม็ดสี
ไม่ อืม
เม็ดสีถ้าปล่อยไว้นานๆเข้าเม็ดสีจะเกิดเป็นเม็ดสีถาวรก็เรียกว่าเป็นฝ้า
ฝ้า
นะเพราะฉะนั้นหลักการก็คือระหว่างที่หน้าโดนแดดแล้วมันร้อนๆแดงๆเนี่ยปลอบด้วยรีแพรี่จะทำให้ผิวสงบสุขร่มเย็นมากขึ้นนะ
ใช่